It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 603 กับผมอาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ เรียกได้ว่า EP นี้เป็น EP ต้อนรับวันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเลยนะครับ คุณผู้ฟังมี plan ไปเล่นน้ำที่ไหนกันบ้างครับ เชื่อว่าปีนี้นี่น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอากาศบ้านเรานี่ร้อนมากๆเลย และเรื่องราวที่เราหยิบมาคุยวันนี้ก็ร้อนไม่แพ้กันครับ เพราะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยหลายท่านถามเข้ามาถึงคำว่า OKR ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะหยิบประเด็นนี้เข้ามาคุยกับคุณผู้ฟังครับว่าเอ๊ะ OKR คืออะไร แล้ว OKR กับวัฒนธรรมองค์กร มันส่งเสริมหรือมันไปด้วยกันได้อย่างไรนะครับ ก็ขอเริ่มด้วยการทำความเข้าใจกับคำว่า OKR ก่อนนะครับ OKR ย่อมาจากคำว่า Objectives and Key Results หรือเป็นภาษาไทยก็คือวิธีการบริหารจัดการที่เน้นเรื่องการตั้งเป้าหมาย และก็ตัวชี้วัดความสำเร็จครับ ซึ่งผมขอเจาะลงไปทีละคำเพื่อขยายความให้คุณผู้ฟังเข้าใจชัดขึ้นนะครับ คำว่า objectives เนี่ยก็คือการโฟกัสไปที่เป้าหมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่เป็นในส่วนของตัวบุคคลของทีมหรือขององค์กร ก็ต้องเคลียร์ให้ชัดครับว่าเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยคืออะไร และก็บอกออกมาอย่างชัดเจน อย่างเช่น ต้องการยอดขายเพิ่มขึ้น ต้องการเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าเป็นต้นเนี่ยครับ ก็กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ส่วนอีกคำหนึ่ง Key Results ก็คือผลลัพธ์หรือตัวชี้วัดความสำเร็จที่แสดงว่าเราบรรลุเป้าหมายนั้นๆครับ โดยตัวชี้วัดความสำเร็จนี้ต้องสามารถวัดความก้าวหน้าได้ ซึ่งเรานิยมระบุเป็นลักษณะของตัวเลขที่ชัดเจน และก็การระบุกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าองค์กรหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดเทรนนิ่งฝึกอบรม องค์กรนี้เขาก็ตั้ง objectives ของตัวเองไว้ว่า ต้องการให้เว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่หน้าที่ 1 บนการค้นหาของ Google เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้เจอธุรกิจของเขาง่ายขึ้น ทีนี้เขาก็ไปกำหนด Key Result ครับ ซึ่งเขาก็กำหนดออกมาเพียง 3-4 ข้อเท่านั้น ก็คือข้อที่ 1 ต้องออกแบบและปรับเนื้อหาบนเว็บไซต์ตามหลักการของ SEO แล้วก็ระบุวันชัดเจนครับว่าขอให้เสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน 2567 นี้ ข้อที่ 2 เว็บไซต์นี้ต้องขึ้นมาอยู่ที่หน้าที่ 1 ของการค้นหาบน Google ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 Key Result ข้อที่ 3 ก็คือ ต้องมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์อย่างน้อย 1,000 คนต่อเดือนเป็นต้น คุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าตอนขั้นของการกำหนด Key Result เขาจะกำหนด Key Result ที่โฟกัสไปเพียงแค่ 3-5 เรื่องเท่านั้นครับ แล้วก็มีการกำหนด Objective ที่ชัดเจน เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ทีมงานและก็คนในองค์กรทั้งหมดเนี่ยเขารับรู้ร่วมกันครับ ว่าตอนนี้สิ่งที่องค์กรเราต้องการเนี่ยคืออะไร และทิศทางไหนที่องค์กรของเราจะมุ่งไป เพื่อทำให้ทุกคนในองค์กรมีจุดโฟกัสเดียวกันครับ ดูเป็นไอเดียที่น่าจะเข้าท่าเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เราพบก็คือบางองค์กรทำไมเอา OKR ไปใช้แล้วไม่ work ผมก็ไปพบข้อมูลนะครับ ว่าก็พบว่าองค์กรที่เอา OKR ไปใช้แล้วไม่ work เนี่ย อาจจะมีเหตุปัจจัยอยู่ประมาณ 3-4 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือ องค์กรนั้นอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการนำ OKR ไปใช้ครับ หรือนำ OKR ไปใช้ในลักษณะของการผิดวิธี ปัจจัยตัวที่ 2 ก็คือ องค์กรที่ไม่ค่อยสำเร็จก็คือมักจะขาดการสนับสนุนจากผู้บริหารครับ ผู้บริหารไม่ให้ความสำคัญ แล้วก็ไม่ได้ให้น้ำหนักกับแนวทางปฏิบัติของ OKR ส่วนปัจจัยข้อสุดท้ายที่เราพบก็คือ วัฒนธรรมองค์กรไม่เอื้ออำนวยครับ ต้องบอกว่า OKR ต้องการวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นที่เรื่องของความร่วมมือ การเติบโตไปด้วยกัน การยอมรับได้กับความล้มเหลว หรือการทดลองอะไรใหม่ๆ หากองค์กรที่นำไปใช้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับชุดวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่มีไม่ได้สนับสนุนวิธีการแบบ OKR มันก็ยากที่จะเอา OKR ไปใช้แล้วประสบความสำเร็จครับ แล้ววัฒนธรรมองค์กรแบบไหนล่ะครับ ที่ส่งเสริม OKR ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟัง 7 รูปแบบวัฒนธรรมองค์กรครับ ไปลุยกันที่ข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 วัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นเรื่องการเติบโต ซึ่งก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องการเรียนรู้การทดลองและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อใดก็ตามที่คนในองค์กรมีทัศนคติมีแนวคิดแบบนี้เนี่ย การนำ OKR เข้ามาใช้ก็ดูจะเกิดประสิทธิภาพครับ เพราะว่า OKR เนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และก็วิธีการวัดผลใช่ไหมฮะ เมื่อคนในองค์กรมีโฟกัสไปที่จุดเดียวกัน เขามีความท้าทายที่จะพาตัวเองไปสู่ผลลัพธ์นั้นๆ ที่กำหนดไว้ ถึงแม้จะเจออุปสรรคเขาก็จะพยายามค้นหาแนวทางอื่นๆต่อ เพื่อที่จะไปให้ถึงผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับ ข้อที่ 2 วัฒนธรรมที่มุ่งเน้นเรื่องความโปร่งใสและเปิดเผย ข้อนี้มีความสำคัญต่อความสำเร็จของวิธีการแบบ OKR มากเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเปิดให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเข้าถึงเป้าหมายขององค์กรเหมือนกัน รับรู้ทิศทางขององค์กรที่จะไปเหมือนกัน ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของแผนกลยุทธ์ เรื่องของความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในองค์กร ทุกคนก็ควรที่จะต้องได้รับรู้เรื่องนี้ครับ ข้อที่ 3 วัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องความร่วมมือ ตัว collaborative culture เนี่ยให้ประโยชน์ต่อ OKR ได้อย่างสูงสุดเลยครับ เพราะทุกคนในองค์กรไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคล ระดับทีม หรือระดับบริหารเนี่ยจะต้องเข้ามาร่วมมือกันเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับ ซึ่งหากคนในองค์กรไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความร่วมมือก็ยากมากๆเลยครับที่ OKR จะสำเร็จ ข้อที่ 4 วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นเรื่องความยืดหยุ่นและความคล่องตัว กุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจในปัจจุบันนี้ครับที่กระแสการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบโอ้โหชนิดแบบรายวันเลย ดังนั้นองค์กรที่เขาให้คุณค่าในเรื่องความยืดหยุ่นและก็การปรับตัวเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มมากกว่าครับที่เขาจะพร้อมรับกับความท้าทายหรือโอกาสใหม่ๆ ซึ่งเจ้าตัว OKR ก็เข้ามาสนับสนุนตรงจุดนี้ให้กับองค์กรนั้นๆด้วยครับ ข้อที่ 5 วัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคล ข้อนี้นี่ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการทำงานของ OKR เลยนะครับ เพราะ OKR เนี่ยเขาอาศัยความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นของตัวบุคคลเป็นอย่างมากเลย และหากองค์กรของเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องนี้ ผมว่า OKR มันก็ขาดพลังที่จะทำให้มันสำเร็จไปสู่เป้าหมายนั้นๆครับ ข้อที่ 6 วัฒนธรรมองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ข้อมูลเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับการทำงานแบบ OKR อย่างมากเลยครับ เพราะว่า OKR เนี่ยเขามุ่งเน้นผลลัพธ์ที่สามารถวัดผลได้ ดังนั้นหากวัฒนธรรมองค์กรของเรามุ่งเน้นไปที่การขับเคลื่อนด้วยข้อมูล มันก็ง่ายครับที่เราจะสามารถติดตามความคืบหน้า มีตัวชี้วัดการวัดประเมินผลต่างๆได้อย่างแม่นยำครับ ข้อที่ 7 การให้ feedback และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การนำกรอบการทำงานแบบ OKR มาใช้อะครับจำเป็นต้องมีวัฒนธรรมองค์กรของการให้ feedback และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยเฉพาะการสื่อสารจากบนลงล่าง และการสื่อสารจากล่างขึ้นบนด้วย รวมทั้งมีกระบวนการติดตามผลของการ feedback การให้ข้อมูลป้อนกลับว่าตอนนี้สถานะมันไปอยู่ถึงไหน เพราะอย่าลืมนะครับว่าการทำงานแบบ OKR ทุกคนควรจะต้องได้รับรู้ข้อมูลชุดเดียวกันเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับ ผมขอสรุปทั้ง 7 ตัวอีกครั้งแบบเร็วๆนะครับ ก็คือข้อที่1เนี่ยวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเติบโต ข้อที่ 2 วัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นในเรื่องของความโปร่งใสและก็เปิดเผยครับ ข้อที่ 3 วัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องความร่วมมือ ข้อที่ 4 วัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องความยืดหยุ่นและก็ความคล่องตัว ข้อที่ 5 วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นที่เรื่องของความรับผิดชอบ และข้อที่ 6 วัฒนธรรมองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล และข้อสุดท้ายครับ วัฒนธรรมองค์กรที่เปิดให้มีการ feedback ก็เดินทางมาสู่บทสรุปช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ การนำเอา OKR มาใช้ในองค์กรนั้นผมต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การหยิบมันมาใช้อะครับ แต่มันจำเป็นต้องมีการเตรียมในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรของเราให้สอดคล้อง สอดรับกับสิ่งที่ OKR เป็น รวมไปถึงตัวบทบาทของผู้นำและทุกคนในองค์กรด้วย และยังรวมไปถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการฝึกอบรม ทรัพยากร และก็สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จของ OKR ดังนั้นหากองค์กรของเรามีความตั้งใจที่อยากจะนำ OKR มาใช้อันนี้ผมเชียร์มากๆเลยครับ แต่ลองกลับมาดูที่วัฒนธรรมองค์กรของเราว่ามันพร้อมสนับสนุน OKR ด้วยหรือเปล่า หากยังไม่พร้อมก็อาจจะต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้องกลับมารีวิววัฒนธรรมองค์กรของเราเพื่อให้สอดรับกับแนวทางแบบ OKR ครับ คุยกันไปคุยกันมากาแฟของผมหมดแก้วแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับสำหรับเรื่องราววันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันสงกรานต์กับทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.